สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับเดี๋ยวใน part นี้นะครับผมจะไปจับไอ้ลิงเคลี้ยงขี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่พันธุ์ธรรมดานะครับจะเป็นพันธุ์ Apex หรือเรียกง่ายๆว่าไอ้ poop ยักษ์นั่นเองโอเคครับไปลุยกันเลยครับผม จุดที่มันอยู่นะครับก็จะเป็นภูเขาทางด้านนู้นนะครับบริเวณริมชายหาด หรือไม่ก็บริเวณหาดทางฝั่งอเมซอนนี่ก็มีเหมือนกันนะครับผม แทงตูสามเขาแทงตูสามเขาเรียบร้อยบังอาจเฮ้ยมี Apex อารานิโอมาบุกแถวบ้านด้วยเหรอ ตัวนี้ก็จะเป็น Black Heart Godling นะครับจาก part ที่แล้วนะครับผม ส่วนไอตัวนี้ยังไม่เคยแนะนำให้รู้จักนะครับตัวนี้จะเป็น Apex เล็กนะครับเลเวล840นะครับใส่ชุดเกราะ Iron Armor นะครับอลังการงานสร้างมาก เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเอานกไปก็แล้วกันวันนี้เอาตัวไหนไปดี เอาเป็นตัว Brave แล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มหาจากบริเวณทางด้านนี้ก่อนนะครับผม ถ้าทางด้านนี้ไม่มีค่อยไปทางฝั่งริมหาดของป่าอเมซอนนะครับ พาราเซอร์ตัวนั้นสีสวยนะ ผมไม่เคยเจอพาราเซอร์สีนี้เลยครับนานๆเจอทีส่วนมากจะเจอสีดำๆขาวๆอะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คาโน่คาโน่ นกตัวที่ผมเอามาตัวนี้เป็นนกที่โหดมากเลยนะครับ damage มหาศาลครับผม แมงปองแมงปอง เดี๋ยวผมต้องเคลียร์พวกไดโนเสาร์ที่มันดุร้ายแถวนี้ด้วยครับ ตอนนี้ยังไม่เจอลิงนะ เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อน เลเวล752ครับโอ้โห ว้าว มีแมงป่องด้วยเดี๋ยว เคลียร์แมงป่องก่อนครับ เคลียร์ แกลิมิมัสไม่เกี่ยวแต่ก็จะขอเคลียร์ด้วยเคลียร์ ฝั่งนู้นก็มีทีเล็กด้วยครับ ต้องเคลียร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันข้ามฝั่งมากัดลิงเราไม่ได้ไม่ได้อันตราย ตกด้วย ทายหมดเลยครับ สามเขาด้วยสามเขาก็โหด ตรงนู้นสีแดงๆนั่นใช่ลิงหรือเปล่าครับ ผมเหมือนเห็นสีแดงๆอยู่ที่พื้นอ๋อ ศพดีโล โอเค ทุกอย่างโอเคแล้วครับผม แต่ที่ไม่โอเคคือลิงหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห เจอแล้วครับเจอแล้วครับแต่มีนกมาเรียบร้อยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วโอเค ทีนี้ก็ได้เวลาจับลิงครับ passive นกเอาไว้แล้ว ไอ้ลิงตัวนี้ต้องนั่งนะครับต้องนั่งเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ โมโหเราครับผม โอเคมันนิ่งนะครับ จัดไปก่อนหนึ่งลูกครับผม มันชอบกิน kibble ของโดโด้นะครับ เวลาเราจะจับก็สังเกตจังหวะที่มันหยุดหรือไม่ก็จังหวะที่มันขี้ก็ได้ครับถ้ามันขี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันจะหิวทันทีครับผม ให้ย่องเข้าไปนะครับ ดูอยู่ห่างๆอย่าเข้าไปใกล้มาก จังหวะที่มันนั่งก็ให้เราเข้าไปดูทีนึงครับผมแล้วก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็ว ครับผมมันขี้แล้วครับ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันอยู่นิ่งๆแล้วเราก็ไปป้อนอาหารได้เลยครับตอนนี้มันน่าจะหิวแล้ว สังเกตง่ายๆเลยก็คือสังเกตถ้าได้ยินเสียงมันขี้ก็คือมันหิวแล้วครับ โอเคครับผม ลูกที่สอง สังเกตแค่ตอนมันขี้เท่านั้นครับจับไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ยอย่าไปทางนู้น เมื่อกี้ลงน้ำทำไมเนี่ย เอามันขี้แล้วโอเคครับลูกที่สามได้แล้วครับผม เฮ้ยทำไมไม่หิววะมันขี้แล้วนี่หว่า ผิดพลาดครับผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> โอ้โหหน้ากูแตกดังเพิ้งเลยทำไมมึงไม่หิวเนี่ย คือแต่ส่วนมากถ้ามันขี้มันจะหิวนะแต่ว่ามันก็มีผิดพลาดกันได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับจับได้แล้วครับไอ้พูบยักษ์โอ้โห ทั้งชื่ออะไรเนี่ยใจแอน ใจแอนพูบเหรอ โอเค ใจแอนพูบมึง มาเลย ขี่ได้ด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดครับวิ่งไววิ่งไว กาลิมิมัสแข่งกับลิงกูเปล่ากูจะเอาขี้เคลี้ยงใส่มึง นี่โดนไหมโดนไหม ไม่โดน <laughs> แล้วมึงจะไปเคลี้ยงขึ้นฟ้าทำไมอ่ะก็เคลี้ยงใส่มันดิ กัดมันกัดมันกัดมัน เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเวลเราต้องไปหาตัวที่เราสามารถสู้ได้ก่อนนะครับก็จะเป็นพวก ดิโลโดโดอะไรพวกนี้ก็ได้ครับแมลงนี่ก็ได้นี่เรียบร้อย เข้ามาเข้ามาเรียบร้อยครับผมเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งมา โอ้โหสุดยอดนี่เหมาะแก่การจัดการแมลงมากครับผม stamina สัก 1,500 แล้วกันแล้วก็น้ำหนัก600 damage ตอนนี้เอาไปที่ 2,000 ก่อนครับเลือด 5,000 ก่อนเฮ้ยเลยไปแล้วดิอ่ะ 8,000 เลยแล้วกันแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor อุ้ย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 มึนมึนมึนตายไปดิมึง กระจอก เอาหิวอีกโอ้โหมันจะหิวไปไหนเนี่ย คือมันหิวบ่อยมากครับผม วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอาอาหารทิ้งไปเลยครับมันจะได้ไม่ต้องหิวอยู่แต่ว่ามันสามารถเก็บเบอร์รี่ได้นะ เนี่ยครับผม ใช้แทนสามเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเบอร์รี่อยู่ที่ตัวมันมันก็จะกินไม่เลิกนะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอ damage ที่ 3,000 ก็แล้วกัน speed ไว้ที่400ก่อนนะครับ Damage 3,000 โอเค เลือด 10,000 แล้วกันครับผม เอาละเท่านี้ก่อนครับ เอาละไปลุยกับพาราซอกันเลย พาราเซอร์ พาราเซอร์โอ้โหกระโดดกัดพาราเซอร์ได้ด้วยอย่างโหด มาพาราเซอร์มาพาราเซอร์มา เจอไอ้พูฟหน่อยเป็นไงมึง ขี้ด้วย นี่นี่นี่กูจะเขวี้ยงขี้ใส่หน้ามึงมึงเข้ามาดิมึงเข้ามา มึงเข้ามาเลยเขวี้ยงขี้ เขวี้ยงขี้เขวี้ยงขี้ใส่นี่นี่เจอขี้กูเป็นไงมึนไหมเดินช้าเลยครับเจอขี้แล้วเดินช้าเลยครับกัดมันกัดมันกัดมันเรียบร้อยโอ้โหพาราเซอร์สู้ไอ้พูฟไม่ได้ไอ้พูฟสุดยอดกว่าครับ เรียบร้อยครับผมตายอนาถเลยพาราเซอร์ มาก ดิโลเอาเหรอดิโล ดิโลดิโลดิโลจิ๋วยังไม่โตเต็มที่มาไอตัวนิ่มดีกว่าไอตัวนิ่มตัวนิ่มอุ้ยตัวนิ่มหลบเข้ากระดองไปเลยครับด้วยความโหด หลบเข้าไปแล้วก็ต้องเอาขี้เคลี้ยงขี้เคลี้ยง ขี้เคลี้ยง นี่มึงยังทนเหม็นขี้กูได้อะเนี่ยกูนึกว่ามึงจะเหม็นขี้มึงจะออกมาจากกระดองแล้วเนี่ยอ่ะอุ้ยตายโหยฤทธิ์ในการเจาะกอสุดยอดครับผม ตายไปเลย ตัวนิ่มก็ยังไม่ไหวครับเต่าด้วยเต่า เต่ามาเต่ามาเต่าเป็นไงเต่าพี่เต่าโดน2ทีครับผม โอ้โหเดี๋ยวลงก่อนครับ อุ้ยแทงโดนลิงแทงโดนลิง อุ้ยพุบโดนปลาเป็นรัญญากระตูดเดี๋ยวพุบใจเย็นพุบโอเคพุบนายปลอดภัยแล้ว วิ่งไวมากๆเฮ้ยคาโน่แม่งกัดนกกู อีนี่กูกระโดดกัดเลยมึงเป็นไงมึง เป็นไงเป็นไงยังไม่ตายอีกเหรอ อีกทีนึงโอ้โหคาโน่อึดว่ะ อึดเหรออึดเหรอนี่ต้องสอยตูดเข้าให้เรียบร้อย ตายขนาดเลยครับผม พาราซอพาราซอพาราซอก็จอด ลงก่อนแทะเนื้อก่อน คือข้อเสียของมันคือมันแทะเนื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็ขี้บ่อยไปหน่อย อ๋อมันหิวครับผม คือตอนนี้เดี๋ยวผมขอพักให้ลิงผมกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่เอาละครับผมตอนนี้ก็พร้อมลุยต่อแล้วนะครับค่าความหิวเต็มขึ้นมาแล้วครับผมนี่นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไอ้ที่น่าเบื่อที่สุดก็คือว่าเวลามันหิวข้าวเนี่ยมันจะต้องหยุดกินนั่นแหละครับเป็นข้อเสียของมันถ้ามันไม่หยุดกินก็โอเคถ้ามันกินเรื่อยๆแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆได้นะ เต่าเหรอเต่าเหรอเต่าเหรอตายไปดิตายโอ้โห damage แรงมากครับผม raptor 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 เตอร์กระจุยเลยครับผมโดนกัดแค่ทีเดียวเท่านั้นเองโอ้โห กำไม่โดนไม่โดนตายไหมแกลิมิมัสแกลิมิมัสก็ทีเดียวครับผมดีโลแล้วครับดีโลดีโลเหรอ ดีโลเหรอโอ้โหสุดยอดครับ ลิงไม่กากอีกต่อไปครับผมไอ้ด้านหน้าก็จะมีไอ้ KFC ครับ ยังอยู่ที่เดิมครับยังกระจอกเหมือนเดิม เป็นไงบ้าง เลเวลยังไม่อัพเลยครับผมโอ้โห กระจอกมาก KFC เรา สู้ลิงเราไม่ได้เดี๋ยวอัพอะไรดีเอ่ยลิงเรา เลือด 15,000 พอครับที่เหลือเป็น damage ไปเลยครับ damage รัวๆไปเลยดีกว่า น้ำหนักไว้ที่790ผมจะไม่อัพอะไรแล้วนะครับจะอัพแต่ damage เท่านั้น โอเคตอนนี้ damage 8,434 นะครับเลเวลเราก็896ลุยต่อเลย มันกินอะไรของมันวะโอ้มันหิวแล้วครับ มันหิวบ่อยไปหน่อยครับผมอ่ะ remote use ให้มันหน่อยโอเค ลุยต่อเลยเพื่อนลุยต่อเลย ฆ่าไอเต่าทีเดียวจอดครับ เป็นไงว่ายน้ำเป็นไงบ้าง ว่ายน้ำก็ไวครับมากัดกับปลาปิรันย่าต่อเลยมา อ้ำกัดไม่โดนแม่งเอ้ยเลี้ยวไม่ทัน <laughs> อยู่เฉยๆแล้วกัน นั่นแหละนั่นแหละสุดยอดโอ้โห กัดกับปลาปิรันย่าก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเลี้ยวครับอยู่เฉยๆถ้าเลี้ยวแล้วกัดไม่โดน ว่ายน้ำไวมากครับ ว่ายน้ำไวมากเลยโอ้โห ยอดทีเดียว ปลาปิรันย่าก็สู้ลิงเราไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังอยากเจอทีเล็กอยู่ไม่รู้มันหายไปไหนนะ ผมว่าทีเล็กก็สู้ผมไม่ได้อะเอามา ลิงเราโหดมากครับไอ้พูฟสายโหด แต่กัดสเตโก้3ทีนะครับ เอาเหรอเอาเหรอฮะ อุ้ยโอ้โหเลเวล300ทีเดียวจอดคือเมื่อกี้ที่ว่าผมโจมตีไม่ได้เพราะว่ามันกินข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาพวกเบอร์รี่ทิ้งก่อน โอเคลุยต่อลุยยาวๆด้านนู้นมีคอยาวอยู่ด้วยครับผมลองกับคอยาวดูหน่อยดิกระโดดกัดตูดกัดหาง กัดขาโอ้โหตายครับ ขี้ด้วยมาเข้ามาเลยเข้ามาเครื่องขี้ใส่ก่อนตัวใหญ่งี้เครื่องขี้โดนแน่นอนโดนไปดินี่กัดเรียบร้อยโอ้โหตายหนาดครับ คอยาวไม่สามารถสู้ไอ้พูบเราได้เลยครับผม อะไรอะไรอะไรคอมปี้จะเอาเหรอจะเอาเหรอยกแก๊งมาเลยมา แก๊งมีกี่ตัวมึงเข้ามาเลยเข้ามาเจอลิงกูหน่อยเป็นไง เลือด 20,000 แล้วกันที่เหลือ damage กลัวจะน้อยไปเดี๋ยวตอนหลังเราจะไปสู้กับอัลฟาเล็กนะครับคิดว่าคงจะสู้กับอัลฟาเล็กได้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ คิดว่านะเพราะว่าด้วย speed แล้วก็ แรงกระโดดมันค่อนข้างจะสูงทำให้เรากระโดดกัดได้ครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ กระโดดกัดเต่าทีเดียวตายอนาถสามเขาสามเขาสองทีโอ้ยโดนขวิดโดนขวิดมา อุ้ยอุ้ยกระเด็นเลยครับ แต่ว่าโดนขวิดกระเด็นครับผมเข้ามาดิเข้ามาอู้ยกระเด็นเข้ามาจอดไปดิมึงเรียบร้อย เลเวลยังอัพได้อีกเยอะเลยว่ะโอ้โหกัดตูดกัดตูดกัดตูดเรียบร้อยครับทีเดียวจอดครับผม แต่ว่าที่เมื่อกี้อาจหลายทีเพราะว่าผมกัดไม่โดนนะ เมื่อกี้ใส่หน้าตัวเองนี่มาบ มาบ <laughs> อัพ โอ้โหขี้อย่างโหดเลย ขี้มรณะครับสำหรับตัวนี้ มันหิวอีกแล้วอะ อะไรกินก่อนนะ อะไรกินก่อนครับผม คือต้องพักกินข้าวเป็นระยะครับ แต่ว่าถ้าเวลาเรากดตีโหมดรุ่นขึ้นไวอยู่นะครับผม เอามึงกัดกูไปเลยกัดกูไปเลยกัดกูไปเลย นี่นี่นี่เป็นไงเรียบร้อย วิ่งไวมากกระโดด โอ้โหสุดยอดใจแอนคูขั้นเทพ โหดมากครับผมนี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โหไม่โดนตายเรียบร้อย เฮ้ย small but matter ครับผม but matter จิ๋วเหรอเจอขี้หน่อยไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้โห แมงมุมเทพครับเลเวล800กว่าเมื่อกี้800เท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทัน กัดเราแรงเหมือนกันครับ จาก 20,000 เหลือ 13,000 ครับผมเฮ้ยเหลือ 17,000 เสียหายไป 30,000 โอ้โห ลิงจ๋อตัวนี้ใช้ได้เลยครับ มันไม่ได้เคลี้ยงขี้กากๆแล้วครับขี้มันค่อนข้างจะเทพเลยทีเดียว โดโด้ครับโดโด้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไหนเลยวะ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร มึงแวะขี้อย่างเดียวเลยมึงไปต่อดิเฮ้ยแล้วได้ปืนมาจากไหนวะเนี่ย น่าจะได้มาจากเอเปก โอเค ทิ้งของก่อนถ้าไม่ทิ้งของเราก็ไปต่อไม่ได้นะครับ มันจะอู้งานอย่างเดียวเลยครับ ขี้อู้ไปหน่อย นี่เห็นไหมครับกลับสามเขาทีเดียวจอด damage รัวๆเลยครับ ตอนนี้เลเวลยัง up ได้อีกเยอะเลยนะผมคิดว่า damage อาจจะไปถึง 20,000 ก็ได้ครับไม่แน่ นี่เวลต่อครับเวลต่อเวลต่อ เวลต่อเลย มากัดคอยาวด้านนี้บ้างครับผม กระโดดกัดหางกัดตูด กัดตูดตาย เรียบร้อย เฮ้ยงูงูงูอุ้ยเกือบไปเกือบไป บวกมาได้แล้วเว้ยขี้ด้วยเว้ย เพียงขี้ใส่แม่งเลยเพียงโดนไหมว่าตรงเนี้ยตรงนี้เพียงขี้โดนไหมอะ ขี้บ่อยมากเลยครับผมโอ้โหทั้งขี้ทั้งกินผลไม้อะไรเยอะแยะไปหมด ต้องเอาทิ้งอย่างเดียวเลยครับถ้าไม่ทิ้งก็ไม่สามารถสู้ใครได้เฮ้ย raptor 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 นี่นี่นี่ raptor ทีเดียวจอด เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพขี้กันดีกว่าครับ เพียงเข้าไปแล้วครับผมโดนจังๆครับเป็นไงบ้างโดนขี้แล้วเป็นไง ไอ้ขี้นี่ทำให้ศัตรูเดินช้าครับผม เพียงไป เพียงไป เอาขี้ไปแดก แดกขี้ไป แดกขี้ไป โอ้โหโดนขี้แล้วไม่ตายครับผมแต่มีเลือดปะปอยโดนขี้ไปเอามา คอยาวดวลปะทะขี้กันมา โอ้โหไม่ตายกระโดดกัดทีเดียวจอด เรียบร้อย สเตโก้ทีเดียวจอด มีใครอยากลองดีอีกไหมอ่ะ ตอนนี้เราโดนพิษอยู่ไง damage ตอนนี้ 10,114 แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมพาลิงเข้ามาดูในป่าแสนสวยต่อนะครับผม ด้านนอกมันไม่ค่อยมีสีสันเรามาดูในป่ากันบ้างเรียบร้อยตัวละทีหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้เลเวลเราไม่เต็มเพราะว่าเรายังไม่เจอพวกพัน apex ไง ผมก็กำลังหาอยู่เหมือนกันครับยังไม่เจอสักตัวเลยเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาอาละวาดเพียงขี้ใส่พาราซอกับสามเขาอยู่ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาเลยเข้ามาเลยทีเดียวหมดแล้วนะครับไม่มีตัวไหนโดนกัดเกิน2ที ไม่ว่าจะเป็นเต่า ตัวอะไรก็แล้วแต่ครับโดนพี่พูฟทีเดียวครับผม ตัวนี้เรียกชื่อเต็มก็คือใจแอนพูฟนะครับเรียกสั้นๆว่าไอพูฟนะครับถ้าเรียกสุภาพก็เรียกพี่พูฟ <laughs> แล้วแต่คุณจะสะดวกเลยครับผมเฮ้ยหล่นไอชิบหายโอ้โห ตายไหมอื้ออ๋อโอ้โหเลือดลงไปเกือบครึ่งครับผม ลืมดูว่าเป็นหน้าผาไง เดี๋ยวต้องทิ้งผลไม้ก่อนไม่งั้นมันแดกแต่ผลไม้ ไปต่อเลยเทอระเบิดเทอระเบิดเทอระเบิด เป็นไงเทอระเบิด ตายไหมทีเดียวจอด ไม่มีตัวโหดๆแล้วเหรอ ขึ้นเขาต่อเลยเขาต่อเลย วิ่งไวมากๆครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะพาราเซอร์พาราเซอร์ตีกับทีเล็กอยู่ ขอแจมด้วยกระโดดกัดหัวทีเล็ก กระโดดกัด เอาทีเล็กตายแล้วครับผม นี่พาราเซอร์ก็เละครับจริงๆเมื่อกี้ผมจะกระโดดกัดทีเล็กพอดีว่าโดนพาราเซอร์กระทืบไปก่อนไม่งั้นทีเล็กโดนเราฆ่าแน่นอน เอ้ยนี่กระโดดฉกเอ้ยรอดไปมึงเฮ้ยไอชิบหายเลยโอ้โห เลยไกลเกินไปไงโชคดีไม่ตายตัวอะไรวะสามเขาขวิดกับแรปเตอร์ขอแจมด้วยแจมด้วยแจมด้วยครับแจมด้วยครับ เฮ้ยต้องทิ้งผลไม้ก่อนมันแดกผลไม้อยู่ครับ อันตรายมาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บ ใจเย็นๆ เวลเป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว ยังไม่ตันครับยังอีกเยอะเลยครับผม ตอนนี้ค่า EXP เพิ่งได้120,000เองครับมันต้องได้ทั้งหมด 250,000 นะครับถึงเลเวลจะเต็มเพราะว่าอัตราการเต็มอยู่ที่ 275,000 จัดการเรียบร้อยเคลียร์ทีเดียวจอด เลเวลตันน่าจะตันที่1,000 กว่าครับผมนี่ เคลียร์เลยมึงเคลียร์เลย พี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงใหญ่มาครับผม เดี๋ยวผลไม้ทิ้งก่อน ต้องคอยทิ้งผลไม้เป็นระยะครับไม่งั้นมันจะกินแต่ผลไม้อย่างเดียวเลยคอมปี้จะเอาอ่ะน้อง พี่ลิงพี่ลิงหมาหมูไปบ้าพี่ ลิงหมูเหรอลิงหมูเหรอ ลิงหมูเหรอฮะ โอ้ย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 เคลี้ยงขี้ไม่โดนมึงจะเคลี้ยงไปไหนมันอยู่ตรงนี้โอ้โหมึงเคลี้ยงไปบนอากาศแล้วมันจะโดนใครวะ ไก่งวงครับไก่งวงไก่งวงไก่งวง เอาขี้ไปแดก เอาขี้ไปสู้ไหมสู้ไหม เดินมาเหมือนจะสู้เลยมึงโอ้ยสู้อ่ะโอ้โหสู้อ่ะสู้ด้วยอย่างโหดเลยมามามาสามเขาเข้ามา อัพ damage ต่อเลย โอ้โหไม่ตันง่ายครับผมสงสัยต้องไปหาอัลฟาแล้วครับ วันนี้รู้สึกว่าอัลฟาจะหายากมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยในป่าอเมซอนกันต่อเลยดีกว่าครับผม จริงๆจุดนี้ก็ไม่เชิงว่าป่าอเมซอนนะครับมันเป็นบึง นี่ตัวอะไรวะ apex โคครับผม ชื่อเต็มมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วครับ มีน้องๆรู้จักอยู่แต่ผมขอเรียกโคแล้วกันเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเขียนว่าโคนะแต่จริงๆแล้วมันเรียกยาวกว่านี้ครับ เฮ้ยสไปโนครับผม กระโดดโอ้ย กระโดดกัดกระโดดกัดมันกระโดดกัดมันเรียบร้อยสไปโนครับ ไม่เกิน2ทีครับเจอพี่ภูเข้าไปเรียบร้อยเลยครับผม แต่พี่ภูนี่มีข้อเสียคือจะกินแต่ผลไม้ โอเคเดี๋ยวพักให้พี่ภูกินผลไม้ต่อก่อนครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพักเอามามึงเข้ามามึงเข้ามาพี่ภูตีมันก่อนแล้วค่อยแดกดิพี่โอ้โหจะแดกอย่างเดียวเลยกัดมันนั่นแหละ เอาละครับผมเจอกับทีเล็กครับมาลุยกับทีเล็กบ้างเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่ภูกระโดดกัดหัวมันเรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์ทีเล็กกระจอกไปเลยครับ โอ้โห เลือดสาดกัดแต่หัวเลือดสาดทั้งตัวเลย เอาละครับผมตอนนี้ผมพาพี่ภูมาถึงภูเขาแล้วนะครับภูเขาที่เรามาจับมังกรกัน part ที่แล้วนะครับผม เจอเสือด้วยครับทีเดียวจอดเลยครับ โดโดเล็กก็ยังอยู่ที่เดิม ด้านบนมีงู apex นี่หว่าเราจะได้อัพเต็มที่แล้วอุ้ยงูสวยมากเลยครับ apex Titanoboa ครับผม โอ้โห ทีนี้ลองมาอัพ damage ดูดีกว่าครับว่าจะได้กี่ขั้นเลเวลตันหรือยังเฮ้ยตัวอะไรกัดตัวอะไรกัดนี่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 เรียบร้อยมาอีกโอ้โหมาอีกมาอีกมาอีกได้ damage ตอนนี้ได้ 10,806แล้วครับ ตอนนี้เราอัพได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ 250,000 แล้วก็เวลสุดท้ายแล้วครับผม ตีอีกตัวเดียวก็น่าจะเต็มแล้วครับแมมมอสชุดนี้ขอแจมด้วยแมมมอสขอแจมด้วยขอแจมด้วยขอแจมด้วยดิขอแจมด้วยครับผมขอแจมด้วยเรียบร้อยเคลียร์ ยังไม่อัพยังไม่อัพ เหลืออีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ตัวอะไรดีอะตัวอะไรดีไปทางด้านนู้นต่อเลย เมกาไม่มีเลยวันนี้อัลฟาก็หายาก ไปลุยกับแมมมอสด้านนู้นต่อครับ เลเวลจะได้ตันสักทีเฮ้ยแมมมอสตายเลยเดี๋ยว raptor ชุดนี้เข้าไปมา raptor ต้องเจอลิงเรียบร้อย เอามักง่ายมักง่ายกูเป็นคนฆ่าโอ้โหมักง่ายมาก ย่าบังจอเดี๋ยวทิ้งของไปก่อน ไปไหนแล้วอ่ะไอ้น้องเมื่อกี้ เลเวลยังไม่เต็มอีกครับเลเวลสุดท้ายอัพยากมากเลยครับผม ตอนนี้เวลยังไม่ตันนะครับไม่รู้ว่าไอ้แมมมอสตัวนี้จะทำให้เวลตันได้หรือเปล่า กัดมันเรียบร้อยครับเลเวลสุดท้ายของเราไอ้นกไอ้นกนกอย่าเสือกนกอย่าเสือก ไอ้นกนี่กูโมโหมึงนานแล้ว มึงทำไมฮะมึงทำไมฮะเรียบร้อยตายดิมึง เคลียร์ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาลิงเราสู้กับตัวอะไรดีอะ ผมคิดว่า ความโหดระดับลิงตัวนี้น่าจะเจอแค่ Alpha Raptor Alpha Carno แล้วก็ Alpha Rex สักหนึ่งตัวก็พอนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย เอาละครับผมแมตช์แรกนะครับ Alpha Raptor เลเวล110ตัวนะครับปะทะไอ้พูฟตัวเดียวครับผม เอาลุยกันเลยใครจะเป็นผู้ชนะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอ้พูฟมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยพูฟโอ้โห ทำไมมึงกัดมันไม่ตายทักทีพูฟโอ้โหตายไปหนึ่งแล้วครับตายสองมา ตายสามตายสี่ตายห้า นับไม่ถูกแล้วครับตายกี่ตัวแล้ววะเนี่ยโอ้โหตายหกน่าจะหกมั้ง เจ็ดตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดแล้วครับผม8 9อ้าวเฮียนับผิดครับผมสรุปว่าคือตาย10ตัวแหละ <laughs> นับผิด ขี้เลยขี้แตกกันเลยทีเดียว โอเครอบหน้า Alpha Carno กี่ตัวดีอะ2ตัวก็พอแล้วมั้งดูแล้วไอ้พูไม่ค่อยจะไหวครับ Alpha Raptor เมื่อกี้สู้ตั้งนานเกือบตาย เอาละครับผมแมตช์ที่2เริ่มได้ครับ Alpha Carno เลเวล100จำนวน2ตัวลุยกับไอ้พูเข้ามากระโดดกัดหัวกัดหัวกัดหัวอุ้ยไอ้พูสุดยอดครับกระโดดกัดหัว Alpha Carno มาดิมา Alpha Carno มีเลือดออกแล้วครับเรียบร้อยครับทำไม Alpha Carno มันตายง่ายกว่า Alpha Raptor เมื่อกี้อีกวะ มา มึงไวใช่ไหมเอาขี้ไปก่อนเอาขี้เจอขี้ไปเป็นไงมึง เมื่อกี้เฟี้ยงขี้ใส่มันแล้วครับมันน่าจะวิ่งช้าแล้วครับผม ช้าดิช้าดิเอาขี้เอา เฮ้ยมันทำอะไรอยู่วะมันกินขี้อยู่วะโอ้โห เรียบร้อยครับผม Alpha Carno ตายได้แบบอย่างง่ายดายมากโอ้โหกระจอกกูเลยทีเดียวเจอไอ้พูของเรา เอาละครับผมแมตช์สุดท้ายนะครับไอ้พูปะทะ Alpha Rex เลเวล120ครับ เป็นไงบ้างก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ครับ มากระโดดกัดกระโดดกัด กระโดดกัดกระโดดกัดวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเพียงขี้แต่มันลูกเพียงขี้แต่มัน เอาขี้ไป เอาขี้ไปตีตีนี่กัดกัดหัวกัดหัว Alpha Rex ไม่มีเลือดออกเลยครับ มีรอยขีดข่วนนิดเดียวเองตีตีกัดกัดโอ้ย มีแววจะชนะครับผม กัดมันกัดมันกัดมันโอ้ย สู้ได้ป่าวะน่าจะสู้ได้ครับ ตอนนี้เรายังเป็นต่ออยู่ครับผม แต่ว่าเราต้องกัดหัวนะถึงจะแรงกัดหัวกัดหัวกัดหัวกระโดดกัดหัวมันกระโดดกัดหัวมันกัดหัว ตายดิตายดิ ชนะแน่นอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ครับยากนิดนึงมันจะขี้อย่างเดียวเลย เอากัดกัดกัดต่อกัดต่อกัดต่อจะตายแล้วจะตายแล้วเอาฟาเล็กจะตายแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเรียบร้อยสุดยอดไอ้ปูมึงโหดมากลูกพ่อ โอ้โหไม่เสียแรงที่เอาขี้ให้มึงกินสุดยอดจริงๆนี่ขี้โชว์เลยโอ้โห เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ